สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอของแท้อีกหนึ่งตัวนะครับ แท้มหาจักร สภาพสวยกริบเลยนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับแท้มหาจักรสวยกริบเลยนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ 0884078974 เดี๋ยวจะปล่อยเสียงให้ได้นะครับผมนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนจะเข้ามากเข้าน้อยก็อยู่ที่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช้งานทุกตัวนะครับ ใช้งานปกติทุกตัว <coughs> เสียงไม่ได้ไม่มานะ power ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาคือกลัวลิขสิทธิ์นะฮะ ตอนนี้
ที่เรากล้า
นะ
บินได้ เจ้าก็ ทางฟ้า
ได้ประมาณนี้นะครับ เปิดเยอะไม่ได้เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์อีกนะครับ ต้องมาลบแล้วทำวิดีโอใหม่ นะคอดิจิตอล DBX นะฮะ USA มีอยู่ตัวนะ USA 7,900 บาทพร้อมส่งนะครับ ส่วนแท้ไชน่าก็จะอยู่ที่ 7,200 นะครับ หน้าจอจะมีขีดเล็กนิดนึงนะครับ power นะครับ แท่นละ 3,650 พร้อมส่ง แล้วก็มีตัวนี้แท่นละ 3,900 พร้อมส่งนะครับ คมสัน CS 2000 นะครับผม เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวตุ๊บตับมา อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เทสทุกตัวครับไม่ต้องห่วงนะครับผมใช้งานปกติ ตัวนี้สภาพสวยตั้งแต่ได้มานะครับ ท่านดูเลยนะ กิฟเลย นะครับ 3,000 พร้อมส่งนะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์ของ DBX แท้ ซื้อจากอุบลสายฟ้าครับ แล้วก็ โหสภาพกิฟเลยนะครับ 166 XS นะครับ <coughs> Made in China ของแท้มหาจักรนะ จะเป็นนิวทิกแบบนี้นะครับผม สวยกิฟเลยนะครับตัวนี้ สวยจริงๆนะมีแหวนรองนะครับของหน้าของแท้จะมีแหวนรอง ถ้าเป็นของแท้นะครับน็อตตัวก๊อปมันจะใส่กันไม่ได้ครับ ของแท้เกลียวมันจะใหญ่กว่า สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะเราจะรู้กันดีเนาะ ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับ 0884078974 นะครับผม รับจัดชุดนะครับ ปรึกษาได้เลยเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ จัดทุกอย่างแล้วท่านที่ทักมานะครับ บางทีท่านไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่าปรึกษากันได้นะครับ แต่ว่าอย่าแบบยังไงอ่ะ มีท่านหนึ่งทักมานะว่า อะไรนะครับ โทรมา add ไลน์มา แล้วก็โทรไลน์มาบางทีติดลูกค้าคนอื่นอยู่นะครับ บอกว่า ไหนบอกว่าปรึกษาได้ไงโทรไปไม่รับงงอะไรประมาณนี้นะบางทีเราไม่ได้รอรับสายท่านคนเดียว นะครับแอดมินมีแค่2-3คนบางทีรับสาย ลูกค้าโทรมาเยอะนะครับ บางทีปรึกษาเป็นชั่วโมงก็มีนะครับแล้วก็ไปซื้อเจ้าอื่นก็มี อันนี้ไม่ว่ากันนะปรึกษาได้ตลอด แต่ว่าอยู่ที่เราว่างหรือไม่ว่างแค่นั้นนะครับ อาจจะรับสายช้าสายช้าหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะครับผม <coughs> รับจัดทุกอย่างครับครบเซตเลย นะครับผม ตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักล้านนะครับ มีครบหมดจะเอาชุดระบบไหนได้หมดนะครับผม บอกแค่งบมาเท่านั้นนะครับผมอยู่นวนครนะครับผม ปทุมธานีนะครับผมสนใจติดต่อได้เลย 0884078974 นะครับผม ส่วนมากจะเป็นของแท้เยอะนะครับของแท้ทุกตัวนะครับผม สนใจติดต่อได้ครับ 0884078974 ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรเกตท็อปนะตัวนี้ที่ 3,500 พร้อมส่ง ท่านไหนสนใจตัวไหน add ไลน์ ID มาเดี๋ยวส่งให้เป็นตัวตัวเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ